จิงหงมาเข้าสิงแล้วค่ะทุกคน <laughs> มีส่งเสียงด้วย ทุกคนที่แพทเคยบอกไปในช่วงของคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ในช่วงของพัฒนาการเด็กของ หก เดือนเนาะ ก็ตอนนี้เขาจะเริ่มกินข้าวได้บ้างแล้วนะคะ กินพวกอาหารแข็ง solid food นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้คลิปนี้จะเป็นในเรื่องของอาหารของจิงหงแล้วกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมื้อแรกเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ทำให้ดูนะคะ คือตอนที่แพทป้อนน้องจิงหงเนี่ยแพทให้ข้าวบดผสมนมนะคะ ก็คือจะเป็นนมแม่ก็ได้หรือว่าเป็นนมผงชงก็ได้นะคะ จริงเหรอครับเหรอครับลูกเหรอหมดอยากเซฮายกับพี่ๆเพื่อนๆใช่ไหมคะ กับลุงลุงป้าป้านานาอาใช่ไหม โอเคโอเคเซฮายเลย <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำอีกเมนูหนึ่งซึ่งเป็นเมนูสำหรับเด็กหกเดือนขึ้นไปนะคะ หรือว่าหกเดือน ก็ได้เช่นกันนะคะ ก็คือจะเป็นเมนูในลักษณะของซุปข้าวโพดข้นนะคะ ที่น้องจิงหงชอบกิน แล้วก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้นานๆแบบเป็นเดือนเลยก็คือในการทำฟรีซแช่แข็งไว้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าอย่างอย่างเป็นแม่บ้านอย่างแพทเนี่ยก็ ก็ทำสดๆให้ลูกกินเลยดีกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเหลือเนี่ยเราก็ อาจจะค้างไว้ในฟรีซให้เขาใส่หลุมซิลิโคนนะคะ แล้วก็เก็บแช่ช่องแข็งได้เนาะ ก็เดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะว่าทำยังไงกันบ้างนะคะ ให้มันได้น้ำซุปข้าวโพดที่เข้มข้นค่ะ เราก็เริ่มจากการต้มน้ำให้เดือดใช่ไหมคะ พอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บก็ ใส่ข้าวโพดลงไปเลย ต้มสักประมาณสิบห้านาทีนะคะ ให้มันนิ่มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเอามาหั่นแล้วไปปั่นเอา พอต้มสักสิบห้านาทีผ่านไปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็สุกแล้วนะคะ ก็จะเหลืองสวยแบบนี้เนาะ ก็ปิดไฟแล้วก็ ยกออกพร้อมลง หั่นได้เลยค่ะ ฝานใช้คำว่าฝานดีกว่า อืม ฝานแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเอาไปบดกันนะคะ ไปบดปั่นแล้วก็ผสมน้ำซุปอีกทีหนึ่ง นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ไปต้มกัน เพื่อให้น้ำมันหวานยิ่งขึ้น แล้วก็เอาน้ำซุปเนี่ยมาปั่นกับไอตัวข้าวโพดอีกทีนึงนะคะ แล้วก็แพทก็จะมาใส่ตัวปั่นเนาะ วันนี้แพทจะ ใช้เป็นตัว hand mixer นะคะ คือถ้าใครทำแล้วแบบใส่เครื่องปั่นไปเลยก็ได้เหมือนกันเนาะ มีคนเฝ้ารอการกินนะคะ อาจจะหิวแล้ว อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามา ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวแพทจะเอาตัวฝักเนี้ย ไปต้มน้ำอีกทีนึงเพื่อเอาน้ำซุปค่ะ นี่นะคะ พอมันน้ำเดือดแบบนี้แล้วเนาะ เราได้ตัวน้ำซุปละ มันเราที่เราเตรียมไว้แบบนี้นะคะ ในโถที่มีข้าวโพดสดเนาะ ก็ปิดไฟ แล้วก็เอาน้ำซุปเนี่ยค่ะ ใส่ผสมกับข้าวโพดแล้วเราไปปั่นกัน ทำง่ายมาก แล้วก็เป็นเมนูที่แบบ ได้สุขภาพนะคะ แบบมีประโยชน์กับเด็กเนาะ แล้วเด็กก็ชอบกินด้วย เพราะว่ามันมีความหวานของตัวข้าวโพดเนาะ ก็วันนี้แพทจะใช้เป็นตัว hand mixer นะคะ ใครจะใช้เป็นเครื่องปั่นก็ได้ ก็ปั่นเลย ค่อยๆปั่นค่ะ โอเค ก็เหลวละเอียดประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ถือว่าโอเคแล้ว เห็นไหมทุกคน มันจะเป็นแบบน้ำซุปที่แบบเข้มข้นมากนะคะ ซึ่งน้องเขาก็ชอบกินเนาะ ถ้าใครที่แบบลูกสักประมาณเจ็ดเดือนก็อาจจะทำ texture ให้หยาบขึ้นมากว่านี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็ เสร็จแล้ว แพทก็จะเสิร์ฟน้องแบบนี้เลย ตักใส่ถ้วยนะคะ คือเสิร์ฟแบบอุ่นๆแบบนี้เลยนะคะ รอให้มันเย็นตัวลงก่อน แล้วพอสมมติว่าพอมันเริ่มเย็นตัวลงแล้วอะค่ะ หายร้อนแล้วเนี่ย แพทก็จะมาใส่แม่พิมพ์แบบนี้ ซึ่งอันนี้คือแพทเคยทำไว้เก็บไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นข้าวโพดนี่เป็นแครอทเนาะ อืม ก็จะใส่เป็นแม่พิมพ์ซิลิโคนแบบนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวพอมันเริ่มเย็นตัวแล้วเนี่ย แพทก็จะค่อยมาหยอดใส่ซิลิโคนแบบนี้นะคะ ซึ่งเราเตรียมไว้อยู่แล้ว ก็ตอนนี้ก็ ไปเสิร์ฟน้องกันเลยค่ะ ไปดูจิงหงกินกันค่ะ Yummy.
เวลาป้อนลูกคนเป็นแม่ก็จะอ้าปากตามประมาณนี้นะคะ <laughs> แบบลุ้นลุ้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะให้น้องจิงหงกินสดๆใหม่ๆอย่างนี้ตลอดนะคะ ส่วนใหญ่เนาะ ถ้ามันไม่ได้แบบทำแล้วเหลือนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์คุณพ่อคุณแม่มือใหม่หลายคนนะคะ สำหรับเมนูใหม่ๆที่อยากจะหาให้ลูกทานนะคะ ก็ไว้คลิปหน้าเราเจอกันใหม่กับในเรื่องของพัฒนาการในเดือนต่อๆไปของน้องจิงหง หรือว่าเมนูอาหารใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มาแบ่งปันกันเนาะ มัมมัม มัมมัม ขอลาไปกับการ enjoy ของน้องจิงหงก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จิงหง บ๊ายบายลูก บาย <laughs> ปากมอมเชียวบายค่ะ เฮ้ย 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 จิงหงชอบเพลงใช่ไหม เฮ้ย